เป็นยังไงบ้างเรื่องการบริการพี่กิต
บริการดีมากครับผม
ตื่นเต้นไหมคะ
ครับตื่นเต้นมาก
พี่กิตเห็นแล้วถูกใจไหมคะพี่กิต
ครับถูกใจมากครับ
มี สวัสดีค่ะฟอร์ดซื้อแล้วรวย by วาเลนค่ะ และวาเลนที่ปรึกษาการขายฟอร์ดเอริสาขารัตนาธิเบศมาส่งมอบรถให้กับ FC นะคะ ลูกค้ากันถึงที่บ้านเลย ขณะนี้ค่ะเจ้าหน้าที่นะคะ ก็แนะนำสอนการใช้งานอยู่ภายในรถค่ะ อธิบายเรื่องอะไร การใช้งานต่างๆของ Ford Next Gen Everest คันนี้ค่อนข้างจะมีระบบเทคโนโลยีเยอะ รวมถึงการโหลดโปรแกรม Ford Pass Connect ด้วยล่ะค่ะ ก็เลยสอนการใช้งานอยู่นะคะ วันนี้เราอยู่กับรุ่นอะไรที่มาส่งมอบรถจริงคันจริงก็คือ Next-gen Everest Titanium Plus 4x4 Bi Turbo กับสี Absolute Black สีดำนั่นเองค่ะวาเลนก็ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปสุด และเป็น 4x4 เกียร์อัจฉริยะ e-shifter 10 speed ด้วยค่ะ และคันนี้นะคะ พอเรามาถึงที่บ้านก็ได้เห็นบรรยากาศเลยว่าวันนี้นะคะ ฝนก็ไม่ตกด้วยค่ะ รถก็เลยยิ่งสปอร์ตยิ่งหล่อ ลูกค้ากำลังเรียนรู้การใช้งานนะคะ กับทางเจ้าหน้าที่ของฟอร์ดอยู่เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะไปฟังความรู้สึกลูกค้าในวันรับรถวันดีๆ วันนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะกับเพจฟอร์ดซื้อแล้วรวย by วาเลนนะคะ อยู่กับลูกค้าแล้ว เดี๋ยววาเลนนะคะ จะให้แฟนๆ ทางบ้านได้ฟังความรู้สึกของการรับรถ Next-gen Everest Titanium Plus 4x4 สีดำคันนี้ ว่าลูกค้าตื่นเต้นแค่ไหนและรู้สึกอย่างไรนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะพี่กิตสวัสดีค่ะเลิกงามยามดีเลยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
อยู่ข้างๆพี่กิตเลย
ครับ
วันนี้ค่ะพี่กิตรับรถ Everest คันใหม่แล้วรุ่นท็อปสุดเลย
ครับผม
ตื่นเต้นไหมคะ
ครับตื่นเต้นมาก
และที่มาออกรถกับวาเลนเป็นยังไงบ้างเรื่องการบริการพี่กิต
ครับ บริการดีมากครับ
ได้รถไวไหมคะ
ครับผม
รถคันจริงที่มาส่งถึงที่บ้านพี่กิตเห็นแล้วถูกใจไหมคะพี่กิต
ครับถูกใจมากครับ
มีวันนี้แอบมีเจ้าหน้าที่ผลิตภัณฑ์ของทางฟอร์ดมาร่วมอธิบายสอนการใช้งานพี่กิตเข้าใจระบบไหมคะ
ครับ ครับเข้าใจครับระบบเยอะมากครับ
และจำหมดไหมคะ
ยอมรับว่าเยอะเยอะ ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวต้องโทรไปถามอีกรอบ
ได้เลยนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ฟอร์ดของวาเลนเนี่ยสาขาวาเลนยินดีที่จะให้ข้อมูลและรายละเอียด
อ่า ครับ
เห็นว่าเจ้าหน้าที่ฟอร์ดเขามีการสอนให้โหลดแอป Ford Pass Connect
อ่า ใช่ครับใช่
ชอบโปรแกรมนี้ไหมคะพี่
ครับดีครับโปรแกรมนี้ปลอดภัยดีครับฮะ
ช่วยเรื่องอะไรบ้างอะ
ก็หลายอย่างนะครับเรื่อง สตาร์ทรถเรื่องควบคุมรถอะไรเงี้ยฮะก็ได้รู้หลายอย่างอยู่ครับ
ค่ะได้รู้วิธีการว่าสามารถจะรู้ตำแหน่งรถสั่งสตาร์ทรถสั่งเปิดแอร์ปรับอากาศได้เลยล็อกรถได้ด้วยทีนี้ใช้งานง่ายเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะเอาละค่ะและวันนี้นะคะเป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันที่แฟนเพจของวาเลนและวาเลนเองได้มารีวิวส่งมอบรถจริงให้กับพี่กิตนะคะ
ครับผม ครับ
ก็ฝากบอกทางบ้านหน่อยได้ไหมพี่กิตว่าถ้าอยากได้ Ford Everest สักคัน
ครับ
น่าสนใจไหมในระบบ
น่าสนใจครับตัวนี้น่าสนใจมากตัวท็อป ยอมรับว่าอื้อหือตื่นเต้นครับ
<laughs> และวันนี้นะคะพี่กิตก็จะได้นำรถใหม่ป้ายแดงคันนี้ไปขับใช้วิ่งจริงบนท้องถนนนะคะ
ครับ ครับผมครับ
วาเลนก็ฝากแฟนๆว่าถ้าใครอยากได้รถที่เป็นทรงสปอร์ตและระบบความปลอดภัยครบแบบนี้ติดต่อทักหาได้เลยไหมพี่
ได้ครับได้เลยครับนี่นะครับ ชื่ออะไรครับ
<laughs> วาเลนค่ะนี่นะคะก็จะเรียกยากนิดนึงนะคะ
วาเลนนะครับ ครับผมครับ
แฟนๆค่ะวันนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าเป็นความสุขเป็นรอยยิ้มของผู้รับรถนะและการส่งมอบรถใหม่เนี่ยไฟ
ครับผม
Matrix LED โดดเด่นมากเลยอย่ายืนข้างหน้าแบบนี้พี่กิตหลงชอบไหม
ครับครับ
เนี่ยเนาะไฟ Matrix LED ที่บอกว่าเป็นไฟหน้าแบบปรับมุมลำแสงอัตโนมัติทำงานได้อัจฉริยะมากๆเลยแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light วิ่งกลางวันรูป C-Cam ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Next-gen
อืมครับผม
รุ่นใหม่แบบนี้ Everest รุ่นใหม่ที่มีระบบความปลอดภัยครบเพราะรุ่นนี้เขามีกล้อง 360 รอบคัน
อืมครับผม
ค่ะก็อย่างนี้ก็เป็นตัวช่วยเลยนะคะเอาละค่ะงั้นวเลนขอส่งมอบความสุขดีๆในวันนี้ให้กับแฟนเพจทางบ้านเพราะภายในเป็นเบาะสีครีมพารีนก็ฝากติดตามไว้ทางช่องของรถเพื่อคุณบายวาเลนนะคะฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะแล้วก็ช่องทางแฟนเพจฟอร์ดซื้อแล้วรวยบายวาเลนและโทรเข้ามาที่
ครับผม
089-459-9740 วาเลนจะให้รายละเอียดข้อมูลเหมือนที่ให้รายละเอียดกับพี่กิตไปนะคะ
ครับ ครับครับดีมากครับ
และ เนาะแล้วหลังจากวันนี้ถ้าพี่กิตยังสงสัยในระบบเทคโนโลยีระบบการใช้งานสามารถทักหาวาเลนได้ตลอดเลยและพี่เจ้าหน้าที่ผลิตภัณฑ์
ได้ครับ
Product ก็ยินดีนะคะ
ครับผมครับ
ถ้าเกิดว่าอยากเรียนเชิญเอารถไปเข้าศูนย์บริการที่เราด้วยนะคะ
ได้ครับ
เอาละค่ะงั้นพี่กิตค่ะเราลากันไปดีไหมคะในคลิปนี้ค่ะเดี๋ยวให้แฟนๆได้ชมรอบตัวรถกันอีกทีงั้นบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ ครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ